ก่อนจะเข้าลานประลองเรามาดูเรื่อง skill ของ Gunslinger กันก่อน และเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ add Line ID มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Cafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop เช่นเคยว่าต้องออกตัวว่าเนี่ยมันเกิดจากการสวิชอาชีพย้ายอาชีพมา ผมอาจจะไม่ได้สามารถแนะนำในการเล่นตั้งแต่ขั้นแรกตั้งแต่Gunslinger ไป Rebellion ไป Gunmaster จนไปจบที่ Predator ได้ว่าแต่ละขั้นคุณจะต้องใช้ skill อะไรบ้าง ไอ้ที่พอจะบอกได้คร่าวที่สุดก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น skill passive คุณอัพให้เต็มไปครับ skill passive มีประโยชน์กับตัวละครคุณเสมอ ส่วน skill active เดี๋ยวเรามาเลือกดูอีกทีหนึ่ง หลายคนตอนนี้สงสัยว่าระหว่างสาย rifle กับสาย machine gun สายไหนมันทำ damage ได้มากกว่ากัน ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยอ้างอิงจากที่ผมไปดูทั้งจาก YouTube เมืองนอกกับไปดูทั้งจากไอตัว Data Sheet ของทางเมืองนอกมา ด้วยความที่ทั้งสองสายไม่ว่าจะเป็น Machine Gun หรือว่าเป็น Rifle ในส่วนอาวุธเงาของทั้งสองสาย มันเป็นสายคริทั้งคู่ เป็นสายคริทั้งสองสายเลยครับ ไม่มีอาวุธชิ้นไหนเป็นสายเจาะเลย อาชีพอื่นๆเนี่ยยังมีสายเจาะมีสายอะไรไงมาบ้าง แต่ว่าอาชีพเนี่ยมันเป็นสายคริทั้งคู่ พอมันเป็นสายคริทั้งคู่เนี่ยปืนกลมันโจมตีได้ไวกว่า damage โดยรวมณตอนนี้ที่เขา test มานะ ต้องใช้คำว่าโดยรวมตอนนี้ที่เขา test มา damage ของสายปืนกลมันเลยแรงกว่าสาย sniper ครับ ทีนี้เมื่อวานคุณทัศน์บอกว่ามันสามารถเล่นผสมสายเจาะได้ คือมันเป็นสายคริแต่ว่าคุณสามารถเอาค่าเจาะเอาค่าอะไรยังไงมาเล่นด้วยได้ ก็ต้องบอกว่าค่าเจาะตอนนี้ในช่วงแรก ๆ มันทำได้ง่ายกว่าค่าคริดังนั้นใครที่เล่นช่วงแรก คุณจะพบว่าการเล่นสายเจาะมาผสมกับตัว Gunslinger จะทำ damage ได้แรงกว่า แต่พอคุณไปจนสุดทางด้วยความที่อาวุธเงามันอำนวยกับสายคริดังนั้นแล้วถ้าคุณเล่นสายคริ pure สุดท้าย damage สายคริจะแรงกว่าสายเจาะพูดง่ายๆ ตอนนี้ End Game สายคริแรงกว่า แต่ในช่วงเริ่มต้น ถ้าคุณอยากจะเล่นสายผสม คุณอยากจะเล่นสายเจาะ คุณเล่นสายเจาะได้ครับ แล้วโดยเฉพาะช่วงต้นๆ สายเจาะ damage แรงกว่าสายคริไม่ได้พูดถึงเรื่องงบประมาณเลยนะ ผมไม่ได้พูดคำว่างบมากงบน้อยนะครับ ใช้คำว่าช่วงต้น สายเจาะแรงกว่าสายคริ End Game สายคริแรงกว่า ณ ปัจจุบันนี้ เช่นเดียวกันที่พูดคือณปัจจุบันนี้ Machine Gun build ออกมาแล้วแรงกว่า sniper อย่างที่ 3 Dex กับ Luck ตอนนี้ยืนยันว่า เล่น Dex แรงกว่า Luck ครับ ผมย้ำอีกทีนะ ไม่มีคำพูดว่าสายถูกหรือสายเติมอะไรแรงกว่ากันนะครับ 3 อย่างนี้คือสิ่งที่คุณพึงจะรู้ก่อนจะเปลี่ยนมาเล่น Gunslinger มาถึงเรื่องสกิล ด้วยความที่ผมเลือกเป็น machine gun ก็จะเน้นไปทางเรื่องปืนกลกับปืนพกเป็นหลักจะไม่ได้พูดถึงสายไอตัว sniper กับ shotgun ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อาจจะไม่ได้คล่องหรืออาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากมายขณะที่จะ stream หรือจะบอกให้คุณได้ทราบทั้งสองสาย ก็เอาเป็นว่าบอกได้แค่สายเดียว อะไรที่เป็น passive อัพให้แม่งเต็มไปครับ Crest Up เป็น passive อัพให้เต็ม Light Weapon Mastery เป็น passive ที่จะทำให้ไอตัวปืนพกของเราเนี่ยยิงแรงขึ้น สกิลโจมตีที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ คือตัว Tracking กับ Piercing Shot 2 ตัวนี้อัพให้เต็มไปได้ตั้งแต่แรกเลยครับ สกิล Concentration จะเป็นเหมือนกับสกิล buff พอมาถึง class Rebellion ตัว Elegant Shot จะใช้กับปืนพก Mass Spiral ใช้กับปืนหลัก Camouflage เป็น Passive ก็อัพเต็มไป พอมา Gun Mastering ตัว Fire Dance ก็อัพไปครับ Chain Action Heat Barrel แล้วก็ตัว Passive Max Expansion Overload ส่วนอีก 2 สกิล 2 สกิลเนี่ยก็นับว่าเป็นสกิล buff ทั้งคู่ อัพเต็ม 10 ไปครับ Predator Madness Canceller Hammer of God ส่วนตัว Fire Dance 2 ตัวเนี้ยผมยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าคุณจะใช้สกิลอะไร แต่ผมเลือกอัพไปที่ Fire Dance Vengeance นะครับ สกิล 2 ตัวนี้จะเป็นสกิลที่ไปเสริมกับตัวสกิล Fire Dance ซึ่งคุณจะเลือกอัพหรือว่าเลือกใช้ได้แค่สกิลใดสกิลหนึ่ง ถ้าคุณเลือกไอตัว Fire Dance Vengeance แล้วคุณจะไม่สามารถใช้ไอตัว Fire Dance Gun Duel ได้ ไอตัวสกิลที่ผมตั้งเป็นสกิล auto จัดรวมมาเป็นกลุ่มเดียวกันก็จะมี Concentration Realm Platinum Altar แล้วก็ตัว Tracking สกิลที่กดใช้ auto จะมีสกิล Hammer of God Piercing Shot แล้วก็ Reinforce Field ส่วนสกิลสีเหลืองอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้ตั้งเอาไว้เพราะว่ามันเป็นสกิลที่ใช้กับตัวปืนพก ลองทดสอบดูแล้วถ้ามันใช้ 2 สกิลผสมกัน มันจะกลายเป็นว่า DPS มันจะตก แต่พอเวลาคุณล่าบอส หรือว่าพอเวลาที่ไปลงไอตัว PVP เนี่ยตัวสกิลของปืนลองหรือว่าปืนพกอ่ะมันอาจจะมีประโยชน์ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกที แต่ว่าอันเนี้ยผมพยายามทดสอบในแง่แค่ฟาร์มแค่ตีบอสอะไรประมาณนี้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันให้ damage ได้สูงสุด มันมีอีกสกิลหนึ่งในตัวนี้ที่ผมไม่ได้พูดถึง คือสกิลที่จะเปลี่ยนการโจมตีธาตุตัวละครเราให้กลายเป็นธาตุ Ghost ตัวนั้นน่ะผมยังไม่ได้ใช้ใช้ auto ในกลุ่มคือ 3 สกิลนี้ Concentration Realm Platinum Altar Tracking Hammer of God Piercing Shot แล้วก็ Reinforce Field มาดูกันครับ เนี่ยฮะ buff แล้วก็ยิงตี ทีนี้ด้วยความที่ stat ผมอ่ะมันยังไม่เต็ม damage มันก็เลยอาจจะขึ้นอยู่กับว่ามันติด cri มากติด cri น้อย ถ้ามันติด cri บ่อยๆนะครับ damage มันก็จะพุ่งขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่ติด cri เนี่ย damage มันก็จะแกว่งๆ แต่ว่าโดยรวมแล้ว test มาประมาณ 4-5 รอบ DPS มันจะอยู่ใน range ประมาณ1.2 ล้านแต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผม test ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ตีบวก พออันนี้มันตีบวกเพิ่มขึ้นมา damage มันก็เลยอาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ1นาทีประมาณ1.3 ล้านนะครับ ใช้แค่ skill ของปืน machine gun อย่างเดียว แล้วถ้าเราใช้ skill ทั้งหมดเลยใช้ skill ปืนพกมาผสมด้วยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูทั้งหมด 3 แบบ เมื่อกี้แบบแรกคือใช้แค่เฉพาะ skill ของปืน machine gun อันนี้จะใช้ skill ปืนพกมาผสมด้วย DPS หายไปชัดเจนนะครับ แต่อย่างว่าแหละอย่างที่บอกว่าตอนนี้ stat ผมมันยังไม่นิ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโจมตีแล้วมันจะติด cri มากติด cri น้อยอะไรยังไงสักเท่าไหร่ แต่ยิ่งใช้ skill เยอะ damage ก็ยิ่งตกครับ เป็นธรรมชาติของสาย cri อยู่แล้วนะ skill ยิ่งเยอะ damage ยิ่งตก DPS ยิ่งตกได้อยู่ประมาณ1.1 ล้านและแบบสุดท้ายคือใช้ skill ของปืน auto แต่ว่าพอเวลายิงโจมตีธรรมดาเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวปืนพกในการยิงโจมตีใช้ skill ของปืน auto นะครับของปืนกลปืนหลัก แต่ว่าเวลาโจมตีธรรมดาจะใช้เป็นปืนพกโจมตี ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า DPS จะเป็นยังไง คือตัวปืนพกเนี่ยมันจะมี passive หนึ่งอยู่ครับ ที่พอเวลาคุณโจมตีแล้วกระสุนมันหมด มันจะไม่เสียเวลา reload กระสุน แต่ทีเนี้ยเทียบตอนที่ stat ธรรมดาธรรมดายังไม่ได้ทำตัวละครขึ้นมาสักเท่าไหร่ ตัว Final Attack Speed ยังไม่ค่อยมี ก็เนี่ยจะเห็นได้ว่า damage มันก็จะง่อยๆหน่อยนึงครับ ชัดเจนนะครับ 3 แบบเท่ากับตอนนี้เรื่อง skill สูตรที่ผมพยายามผสมหานู่นนั่นนี่มาเยอะแยะมากมาย พบว่าคุณใช้ตัวปืนกลเป็นตัวโจมตีหลักตัว skill ใช้เป็นตัว skill ของปืนกลแค่ 3 อันนี้ตั้งเป็น auto ไว้คือ Hammer of God Piercing Shot Reinforce Field ตัว skill หมู่ก็ยัด 3 อันนี้เข้าไปครับ Concentration Realm Platinum Altar Tracking ใช้แค่นี้ให้ DPS ที่สูงที่สุดณตอนนี้สำหรับตัวละครทั่วๆไปยังไม่ได้ตีบวกยังไม่ได้ทำของเยอะอะไรยังไงมากมาย เรื่อง Off Mail ควรจะทำธาตุ Ghost ไหม ยังตอบชัดๆไม่ได้ เรื่องการ์ดควรจะใส่การ์ดอะไร คิดว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้ใส่การ์ดต่างจากสายคริสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าไอตัวค่าการ์ดธาตุคุณจะเปลี่ยนจากค่าการ์ดไฟไปเป็นการ์ด Ghost ก็อาจจะเหมาะเพราะว่าตัว skill ตัวเสริมเนี่ยมันเสริมจากค่า Ghost ตัว Magical Bullet ใช้ 10,000 เซนีในการเปลี่ยนให้เป็นธาตุ Ghost แล้วก็ใช้ไอตัว Passive Skill ตัวนี้ Banishing Buster เสริมเข้าไปด้วย มี skill นี้อีก skill หนึ่งที่ใครจะเล่นธาตุ Ghost ก็อย่าลืมอัพ อย่าลืมใช้ไปแล้วกัน แต่ว่าโดยคร่าวๆเท่าที่ test มา damage ใช้แค่นี้นะครับ ใช้แค่นี้ไม่ได้มีมากกว่านี้สักเท่าไหร่คร่าวๆสำหรับอาชีพ Gunslinger แบบ basic ที่สุดนะ ได้ข้อสรุปประมาณนี้ ยังไงก็ใครที่เล่นนะครับ อาจจะต้องลองค้นคว้าเพิ่มเติม หรือลองหาวิธีผสมนู่นนั่นนี่ดู เพราะว่ามันเป็นอาชีพใหม่ ตอนนี้มันยังหาไกด์ได้ค่อนข้างน้อยมาก ผมก็ลองผิดลองถูก ลองจากพวกตัว skill ลองจากอะไรยังไงทั้งหลายแหละคร่าวๆก็ออกมาเป็นสูตรประมาณนี้ครับ ที่มันสามารถจะรีด DPS ได้สูงสุด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ